สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแสงอีกเช่นเคยนะคะ ในเกม Harvest Town นะ วันนี้ก็ ตื่นมาก็ย้ายร่างไปที่กิวเลย งงมาก คือตื่นมาแล้วฉันก็ไปที่กิวน้องน้องพอจับแล้วนอนอะน้องน่ารักโอ้ยน่ารัก เดี๋ยวจะทำเอ่อดูพวกอะไรต่างๆนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย แสงมีอะไรที่แบบว่าอยากจะทำก็คือว่ามันปลูกหน้านี้ไม่ได้ ก็คือตามเก็บของต่างๆที่แบบว่า เรา เรายังเรียกค้นพบไม่เจอประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวรดน้ำก่อน เออดูดิน้องน่ารักมากเลยอ่ะ นี่ชื่ออ้อนนะ ชื่อเหมือนแมวที่บ้านแสง น่ารัก เออฮะ เฮ้ย ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว แสงจะไปตาม หา ดอกไม้ เดี๋ยว แวะก่อน หน่อยหนึ่ง สวัสดีคนสวย อันนี้ให้ได้ไหมอะ อยากรู้อะ ไม่ได้ ให้ไม่ได้ งั้นที่ฉันซื้อมาจากร้านเธอฉันก็ให้กลับคืนไปนะจ๊ะ เดี๋ยวซิหอม หอม อันนี้ร้อนนะปลูกไม่ได้แล้ว ไหนดูจี้มีดอกไม้ไหม มีดอกไม้หรือเปล่า มีดอกไม้ไหม ไม่มีเนาะ มาเหมืองแล้ว เนี่ยไอ้ ดาบที่เราซื้อเมื่อวานนี้ อาวุธที่คัดลอกได้น้ำฟ้าใช้เพียงห้านาที โอเค มันจะเสียเงินฟรี เพราะห้านาทีมันแป๊บเดียว สวัสดีเจ้าหนู มานี่ อุ้ยจะพุ่ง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  เดี๋ยวสักทุ่มหนึ่งก็ค่อยกลับบ้านก็ได้กว่านะ เพราะว่า ตอนนี้ยังไม่เย็นเลยอะ มาแล้ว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 นี่ลบได้ มีถั่วอีกไหม <gasps> ขอดบก่อนเลย ไม่รู้ตัวอะไร อุ้ย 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 ชับบี้มืด โอ้ my god แล้วจะกำจัดยังไงอะ แต่มันก็ไม่ได้ทำอะไรนะ ฮะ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  แต่มันก็ไม่ทำอะไรอะ แต่สมเนี่ย สม สมหนีตลอดเลยอะ อย่าบอกนะ ว่าจะต้องตีชับบี้มืดอะ ใช่ไหม โอ้ใช่จริงด้วย แล้วจะตีไงอะ นี่เหรอ ฉันให้เธอ อ้าฉันเสียระเบิดไปแล้ว ขอตีจักจึก โอ้ตีรถนะเนี่ย ฉันสู้ได้ แต่ฉันตายไปแล้วรอบนึง ไปปอมก็หมดแล้ว โอ้โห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 กลับดีกว่า จะมีมือช่างน่ากลัว เอาล่ะหลังจากที่เราจัดการชับบี้มืดไปได้ <laughs> ตอนนี้ก็หกโมงแล้ว อยากรู้ว่าไปบอมอะผลิตที่ไหน <laughs> อะไรเนี่ย <laughs> ไม่มีไปบอมแล้วอ่ะ ไม่มีไปบอมแล้วอ่ะ กลับบ้านดีกว่าเนาะ เราจะมาหาของ กลับบ้านดีกว่า อืมยังไม่ได้ให้นี่เด็กเลยอ่ะ เดี๋ยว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 ขอเปลี่ยนเป้าหมายมาทุ่งเลี้ยงสัตว์ คุณแม่กลับบ้านแล้ว แล้วลูกล่ะ สวัสดี คุณมีอะไรขายมั่ง ลูกคุณยังไม่กลับบ้านหรอ รอ มาแล้วอุ้ยมาพร้อมเด็กผู้หญิงด้วย แล้วคุณพ่อก็ถือพลั่ว อ๋อไม่ใช่ลูกของ ลูกของคนที่อยู่ทะเลอ่ะชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วอ่ะ โอเคให้แล้วก็กลับบ้าน เมื่อกี้คุณพ่อถือพลั่ว ตกใจหมดเลย ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วก็ไม่มีอะไรทำ ง่วงแล้ว ง่วงแล้วก็นอนดีกว่า กระเป๋าก่อน จัดของก่อนแล้วค่อยเข้านอนดีกว่า เข้านอนเข้านอน วันนี้ รูปพยากรณ์อากาศ โอเคพรุ่งนี้แจ่มใสเข้านอน เอาละนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปแสงจนจบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แสงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ